สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากบ่ได้เจอกันโดน มื้อนี้ อ่า มาจัดการหญ้าครับมื้อนี้ ออกมาหน้าครับ หลังจากติดภารกิจ โดนครับก็สิออกได้ออกมามื้อนี้ก็ได้มามาหน้าจะมาเคลียร์หญ้า โอ้บ่แม่นธรรมดาครับนึกว่าไปอยู่ ป่าทางไหนครับ รกคักครับ เดี๋ยวผมสลับหน้ากล้องให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้ทางเขานะครับทางเขา ทางเขาอันนี้ก็หญ้านะครับโคตรสูงท่วมหัวเขาเลยครับ จักว่าหญ้าอิหยังนำอันนี้ธรรมดาผมปลูกไม้ป่านะครับ ปลูกไม้ป่ายาวเข้าไปตามทาง มาเบิ่งครับบัดนี้ พูดล่ะครับ สูงเลยครับบัดนี้พูดล่ะ สูงท่วมรถอีกครับ ว่ามันสิท่วป่าอ้อย อันนี้ก็หลายหลายครับนี่ ไอ้อิหยังก็ไม้ยาลาบเนาะครับเนาะ ดอกก็งามอยู่ดอกแต่ว่าหนามเต็มอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิได้มาเคลียร์หญ้าเคลียร์หยัง โอ้โหเบิ่งทางเขาครับ บ่ต้องห่วงเลยครับบัดนี้ รกคัก อันนี้ก็ไม้ป่าหมดเด้ครับนี่เต็มอยู่นี่ แต่ว่าโดน วัชพืชโดนหญ้าโดนหยังคุ้มเต็มอยู่ บ่ได้มาโดนก็ ขนาดนี้เลยครับ นี่ตามทาง พูดล่ะสูงคักครับ หญ้า ท่วมหัวครับ จักหญ้าอิหยังครับจะเกิดมามาจากทางใดหญ้าพวกนี้ก็ได้ เบิ่งเบิ่งก็งามดีอยู่ครับ แต่ว่าก็รกเกิน ได้ต้องได้เคลียร์ออกแล้วครับ เบิ่งครับพวกหญ้าพวกนี้ก็หลาย หลายคัก อันนี้ก็ต้นไม้เด้ครับนี่อันนี้ก็ต้นสัก อันนี้ก็ใหญ่ไประดับหนึ่งแล้ว น่าจะผ่านแล้งนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมันผ่านฝนมา ฝนหนึ่ง บัดนี้สิเป็นหน้าแล้งเด้บาดนี้มันสิรอดบ่รอดนะครับบัดนี้มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง ทางนี้ก็พยุงก็หลายครับ แต่ว่าบ่เคยเห็นต้นไม้หรอกครับตัวนี้ เห็นแต่หญ้านี่แหละ หญ้างามปานหยังพู้นล่ะ สิได้เคลียร์ออกมื้อนี้ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับหลังจากที่ตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอตัวตัดหญ้าแป๊บหนึ่งครับ ครับหลังจากที่ตัดหญ้าไปนะครับ หลังจากที่ตัดหญ้าไปด้านทางเขานะครับ ก็ดีขึ้นแล้วครับแปลนแล้ว อ่าก็เห็นต้นไม้ขึ้นนะครับก้อนหน้าก็คือบ่เห็น อันนี้ต้นไม้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือปลูกอยู่ประมาณเดือนหกนะครับ ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือต้นแดง เบิ่งความ เจริญมันครับ ว่ามันใหญ่ขึ้นหลายปานใด จากเดือนหกมาจนถึงเดือนตอนนี้เดือนธันวานะครับ ก็ประมาณ ก็เข้าสิเข้าเดือนที่หกแล้วนะครับ อันนี้เดือนอันนี้ อันนี้ต้นแดงนะครับ ลักษณะต้นแดงก็เป็นแบบนี้ ต้นแดง อ่าแล้วก็มี ตัวนี้ก็เป็นยางนาครับ ต้นยางนาแดงนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมา ยางนาแดง อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นพยุงนะครับต้นพยุง ต้นพยุง เอาเครือเอาอิหยังออกแล้วนะครับ มีมีหลายต้นไม้นะครับ ที่ผมปลูก อันนี้ก็ต้น อันนี้เป็นต้นพยอมนะครับ ต้นพยอม ปลูกอยู่ประมาณช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ต้นพยอม อันนี้ก็ต้นยางนานะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ปลูกประมาณห้าหกเดือน แต่ว่าต้นพยุงนี่ผมเพาะเองนะครับ เพาะเอง แต่ว่าก็มันต้นสูงใหญ่จักหน่อยหนึ่งแล้วผมจึงเอามาปลูก ก็คือผมเพาะข้ามปีเลยนะครับ อันนี้ต้นพยุงนะครับ เห็นไหมครับ พยุง อันนี้ก็ต้นพยุงนะครับ มันจะมีเครืออย่าง พันต้นบัดนี้ผมก็มาตัดหญ้าแล้วก็เอาออกให้นะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้น นะครับ อันนี้ระยะเวลาปลูกก็ประมาณห้าหกเดือนนะครับ จากเดือนเดือนหกนะครับ ที่ฝนก่อนหน้าฝนนิดนึง อันนี้มะฮอกกานีนะครับนี่ อันนี้เป็นมะฮอกกานี นะครับ รู้สึกว่าจะ ขนาดต้นเล็กๆนะครับ ก็รู้สึกว่าจะร่มรื่นแล้ว ปลูกแป๊บเดียวนะครับ ช่วงเวลาบ่ทันถึงปี ประมาณห้าหกเดือน อันนี้ต้นพยอมนะครับ เห็นไหมครับต้นพยอม อันนี้ผมปลูกผมเอา อันนี้ก็เป็นเพาะเพาะเมล็ดเอานะครับ เพาะเมล็ดเอา ผมไปเอาอยู่วัดเมล็ดมันหล่นหลายนะครับ เขาก็เผาถิ่มนะครับ ผมก็เสียดายผมก็ไปเอามานะครับ เพาะ เพาะไว้กับ กับต้น อันนี้ผมเพาะบ่แม่นเม็ดเดียวนะครับ มันหลายเม็ด มันก็เลยเป็นพุ่มเลยครับตัวนี้ ก็เลยเป็นพุ่ม ต้นพยอม ต้นพยอมใบลักษณะนี้แหละครับพยอม มันก็สิมีแมงหยังกินอยู่นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังต้นไม้ป่าเรา อันนี้มันต้นสูงหลายจนล้มนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ มันเครืออหย่างมันพันมันนะครับ จนมันสิล้มไป ครับ นี่ครับพามาอัปเดต ระยะเวลาบ่ถึงหกเดือนนะครับ ที่ปลูกนะครับ ก็รู้สึกว่า ต้นไม้ก็จะ งามอยู่นะครับ ที่ผมเบิ่ง ตอนแรกที่เราอั่นปลูกแล้วก็ให้หญ้ามันคลุมนี่ก็คือว่าถือว่าดีอย่าง มันก็สิ เฮ็ดให้มันความชุ่มชื้นมันยังคงอยู่นะครับ เวลามีหญ้าหญ้ายาวแล้วผมก็เลยตัด บัดนี้พอตัดแล้วเราก็คลุมต้นไม้ไว้นะครับ จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง เห็นบ่ครับ ถ้าเราเบิ่งนี่ก็จะสูงเลยเดะครับนี่เห็นบ่ เนี่ยพยุงนะครับนี่พวกนี่พยุง พยุงนะครับ เกิดความร่มรื่นขึ้นแล้ว สวยงามแล้วครับบัดนี้ อันนี้ป่า เดี๋ยวผมข้ามฝั่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้จะปลูกอยู่ขอบถนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นไร่นานะครับ ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับไร่นานี่ เก็บเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วแต่ว่าช่วงนั้นก็คือ อ่า ก็คือมันมันมันแฉะมันเป็นตมนะครับ ตอนรถรถเกี่ยวมาเกี่ยวบัดนี้มันเป็นตมบัดนี้ข้าวมันขึ้นงอกขึ้นมาใหม่เลยครับ เบิ่งว่าเต็มอยู่ พู้นล่ะเป็นฮวงเนี่ยครับ ห่วยถ้ามันเกี่ยวก็สิบ่ได้ได้หลายเลยบ่ครับนี่ เบิ่งโอ้ มันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าช่วงระยะเวลา บ่โดนนะครับ ก็คือ ถือว่าต้นไม้ก็งามขึ้นมา อันนี้บ่ได้รดน้ำอีกนะครับ หลังจากนั้นก็คือให้ฝนตกใส่เลยนะครับ กำลังจะ คิดถึงอนาคตข้างหน้านะครับห้าปีสิบปีตรงนี้ก็สิเป็นป่านะครับ เป็นป่าเราก็สิมีร่มรื่นย่างเข้าสวนเข้านาเรา อันนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็สวยครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็ต้นด้านนี้ผมจะส่วนมากผมจะปลูก มะฮอกกานีกับต้นสักนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นข้างทางนะครับนี่เป็นข้างทาง ก็เป็นมะฮอกกานีกับไม้สักยาวเข้าไปเลยครับที่ปลูกคู่กัน นะครับปลูกยาวเข้าไปผมตัดหญ้าก็คือบ่ทันเสร็จดอกมันยาวเข้าไปพุ่นครับ แต่ว่าพอตัดแล้วก็เห็นต้นไม้นะครับต้นไม้สูง ปลูกแค่ห้าหกเดือนก็ ก็มีความสุขแล้วครับต้นไม้ใหญ่แล้วเห็น รูปร่างต้นไม้ใหญ่ขึ้นมานี่ก็โอ้มีความสุขอันนี้ต้นพะยอมนะครับพะยอม พะยอมอายุหกเดือนห้าเดือน เห็นไหมครับสูงใหญ่ละ มีมะฮอกกานีไม้สักนะครับ ด้านนี้จะเป็นมะฮอกกานีกับไม้สัก ด้านนี้จะมีพยุง มียางนา อ่า มีต้นแดงนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าไปพู้นข้างในเลยครับ ก็ยาวเข้าไป ก็ถือว่า ระยะเวลาแค่ห้าหกเดือนก็ถือว่าสวยนะครับ คันเวลาเราเบิ่งเข้ามาเห็นบ่ครับ พู้นน่ะ อันนี้เห็นบ่ต้นไม้ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เราปลูกต้นไม้ไว้ก็ข้อดีก็ต่อไปอนาคตก็สิเป็นทาง เป็นทางเป็นสำหรับออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาออกกำลังกายมาวิ่งมาเดินอยู่เนี่ยครับ มันเป็น ร่มรื่นอยู่ตามทางเข้านาตัวเองนะครับ ก็จะสวยงาม ครับมื้อนี้ก็ขออัปเดตแค่เพียงแค่เท่านี้เด้อครับเด้อพี่น้องทั้งหลาย บ่ได้ลงคลิปไว้โดน ติดภารกิจหลายอย่างครับ ก็เลยมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเข้าสวนเข้านา มาอัปเดตต้นไม้ป่า อายุหกเดือนนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ครับ โอเคขอมื้อนี้ก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ